นี่ครับวันนี้มาซื้อลาบก้อยร้านแม่ลำไพลาบก้อย ส้มตำไก่ย่างครับบ้านปากทางฮีบ้านเกิดผม นะจ๊ะ
ถ่ายรูปนั่น
อัน
เอฟ ซี บ่ทันเลยบางหัน
เมียนวะอุ้ยอันนี้ของผมบ่พี่
จ้า
ครับผม ว้าวเผ็ดๆเลยนะครับพี่
เผ็ดเผ็ดบ่
ครับ อืม เดี๋ยวมาเยี่ยนเยียนร้านพี่โดนแล้ว
จ้า
<laughs> พี่นางคนสวย
มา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 บ่อยๆค่ะ
พี่นางคนสวย อ่าครับผม ลาบก้อยร้านเพิ่นแซ่บอยู่เด้ครับท่านผู้ชมมาซื้อเด้อ อืม
ซิมบ่
อะไรครับ
ซิมเองบ่เอารสใด
อืม ผมก็มักเผ็ดอยู่
ขมขมมาเต้
บ่ขมหลายเด้เอ้ย
บ่ขมหลาย
บ่ขมหลายแต่ว่าเผ็ดอยู่แต่ว่าขมหลายบ่ขมหลาย
โอเค เผ็ดจักหน่อยเนาะ
ครับ ครับผม อืม บรรยากาศเที่ยงๆครับกินข้าวเที่ยง
จ้า
นะครับผม บรรยากาศคนในร้านเพิ่น มากินข้าวในร้านเพิ่น
กินนี่หรือใส่ถุง
ใส่ถุงครับ บรรยากาศคนแขกมากินข้าวในร้านแค่นี้แหละ ช่วงนี้ปรับปรุงร้านใหม่แล้วก็ทำถนนสี่เลนแล้ว
จ้า
นี่อย่างน้อต้มมันวะพี่นี่
จ้า
โอ้
ต้มแซ่บ
นี่ต้มแซ่บครับพ่อพี่น้องครับแม่
เขาผิดร้านเด้อ
คุณนะ อันใดครับ
เขาผิดร้านบ่ได้แซ่บเด้อ
งั้นนะ <laughs> เออ
เยอะๆ
ออกจอดรถกว้างๆเหมือน
บอครับ
ดาวนี่
บอ
จอดรถ
ครับผมจอดรถนี่จอดรถทางหมดนะครับผมมือผมมือผมสี่ไปครับข้างๆบรรยากาศมันมาเบิ่ง
ได้
มือนี่
ดาวนี่กินต้มปลาไหลกินอ้อมกบแล้ว
ตำผักไอ้ตำหุ่งกับมี เรียกตำเองแต่ว่าส่วนมากผมมาตำเองนะครับผมมาซื้อน้ำเพิ่นก็เลยเป็นไข่ต้มว้าวตัว ไข่ต้ม แหนมหมูสมงัว อันนี้อะไรเอ่ยข้าวปุ้นแม่ข้าวปุ้นน้ำยาลาวสุดยอดมากเลย พื้นบ้านอีสาน เจ๋วๆ ข้าวปุ้นปิ้งไก่ไม้เตาครับ
มีผัดเผ็ด
น่าแซ่บมากๆเลยท่านผู้ชมครับ
ผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดปลาไหลก็มี
พอดีแวะ ฮะผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดปลาไหลกับมีนะเอ้ย
จ้า
โอ้ขึ้นแน่นอนแท้
แน่นอนเลย
โอ้ปิ้งปลานิล เรียกก็ได้ครับ เนี่ยผู้ใดไปทางอุดรเขาจะไปทางอำเภอห้วยเม็กครับตรงผ่านปากทางฮีบ้านผมครับ ทางสี่แยกไฟแดงจะเลี้ยวไปทางอำเภอห้วยเม็กนี่ครับนี่ทางนี่ทางไปอำเภอห้วยเม็กครับต้องผ่านร้านเพิ่นอยู่แล้วครับร้านเพิ่นอยู่ฝั่งซ้ายมือติดถนน นะเฮ็ดถนนสี่เลนแล้วครับตะกี้เป็นถนนสองเลน เมื่อกี้พอ เอฟ ซี ขอถ่ายรูป <laughs> เอาข้าวเหนียวน้ำในเอ้ย
เท่าไหร่คะ
ข้าวเหนียวน้ำยี่สิบบาทครับ
ที่ตาดีขนาดเลยเนาะ
เอฟซีตา
หาอะไรกับพี่
ขี่รถมายังตาดี
ดีแท้
เออว่าเห็นผมจอดรถแม่ผมก็ตกใจบึ๊บเลยมาจากไหนขึ้นหู
เป็นน้ำคนเจ้าค่ะ
แต่ว่า
บ่แม่นคนขับเด้คนซ้อนเด้บอกจอด
คนสวย
ที่ ว่าขอถ่ายรูปเนี่ยว่าสั่น ไปทางไหนเนาะ <laughs> ว่าพอ เอฟ ซี เดี๋ยวว่าโอ้ดีใจหลายเลยว่ะ
เอซี่มีแต่ผู้สาว
สี่
แม่นบ่ครับโอ้
สุดยอดสุดยอด
ก็
อันกาฬสินธุ์
เออครับ
วันที่สิบวันที่สิบสี่ก็ไปพ่ออันตู้บวมอยู่ห้วยเม็กนี่แหละ
แม่นอยู่บ่ อันตุ่มโฮม อันตุ่มโฮมไหนเนาะนี่
ว่าเป็นอันยูทูบเบอร์ได้ไหม
อ๋อที่ มีอีกอันนึงวะที่
จ้ะ
ครับ ครับเรียบร้อยครับผมได้จักบาทหรือกันทั้งหมด
ค่ะ เป็นเก้าสิบค่ะ
เป็นเก้าสิบเนาะ
จ้ะ
โอเคครับเดี๋ยว จัดใส่ ตะแกรงรถก่อน อืม บรรยากาศ
โฆษณาร้านซอย
งานครับโฆษณาหลานซอยบ้านเกิดเจ้าของ
ค่ะแถมแถมแถม
อืม นะครับพี่ครับ พี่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 ทั้งหมดเก้าสิบบาท
อ่า
อย่างน้อยนี่มีอย่างแถมอีกน้อแม่ค้า
อ่ะแถม หมูด้วยค่ะ
แม่ค้าคนสวย
แถมค่ะจะ
เอ้ย แม่ค้าสาวเทคนิคด้วยครับนี่ แม่นบ่พี่
บัว
นึกว่าแม่ค้านึกว่าแม่ค้าสาวเทคนิค
สาวราชภัฏค่ะ
อ๋อราชภัฏดิโอ้ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับ
วันหลังแวะมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ครับผมผู้ใดมาบ่ถือคือว่าให้เบอร์โทรเพิ่นแหน่พี่ให้บ่
เอ้า ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สี่หกหกสี่หนึ่งศูนย์ค่ะสั่งได้นะคะเดี๋ยวถามในอันก็ได้ค่ะ
ครับ ครับถามนายอันก็ได้เดี๋ยวนายอันสิพามาถ้ามาบ่ถือ
เดี๋ยวในอันพามา
ครับ เออบ้านเกิดนายอันเนาะพี่เนาะ
จ้า
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ทางไปของเมกาสุดท้าย
ครับ แม่น
ทางไปห้วยเมฆร้าน
นี่เบิ่งป้ายเลยนี่ร้านสุดท้ายที่ปากทางนี่ครับละทางไปห้วยเม็กนี่นี่ร้านแม่ลำไพ
ไป
นี่นะ ติดป้ายอยู่นี่เห็นป้ายอยู่นี่ ครับ ครับขอบคุณนะเอ๋ยเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ได้ของแถม <laughs> ได้ของแถม ครับกลับบ้านครับไปกินอยู่บ้านใส่ถุงไปกินอยู่บ้านครับบัดนี้ จากซื้อแล้วขับมอไซค์มาด้วยนี่
ใส่หลายเนาะเรื่อง ต้องการเรื่องสูงต้อง
อืม เออ เนี่ยสี่แยกไฟแดงครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ถ่ายบรรยากาศไปเบิ่งครับ อืม ไปเขาไปนั่งกินครับเอ้ากินผู้เดียวได้ครับเนี่ย <laughs> ครับมาครับ โอ้นี่ของแถมเพิ่นนี่ครับเนี่ย โอ้ของแถมเพิ่นปิ้ง หยังวะปิ้งเนี่ยวะครับปิ้งเนี่ย เนี่ยหมู เนี่ยหมูเนี่ยงัว ครับก็ เอาผักใส่เนาะ มาครับมากินน้ำกัน ลาบก้อย อืม อืมครับ ทำไมเป็นนิดหน่อยอะ ก็ผมเล่ามากินน้ำปนดีๆครับ อืม อืม ครับ อืม หอมดีนะเลยใบนี้ เดี๋ยวขนาด กินเอาไปครั้งแรกหอมเลยครับ ฝีมือลูกสาวเราเฮ็ดแซ่บมาก เมื่อกี้กับยายไผ่เราเฮ็ดเหรอครับ อาจจะเป็นพี่นางเราเฮ็ดเป็นลูกสาวของยายไผ่ ก็เฮ็ดให้กิน ลูกสาวของเจ้าของร้านเฮ็ดให้กิน <laughs> เนี่ยตับมัน ตับมันเนี่ย เจ๋อเลย อือหือ อื้อหือ กินอยู่ข้างนอกสิลมเย็นดีครับมัน บ่ร้อน อยู่เรือนเปิดพัดลม ให้ฝนห่างๆแล้วบัดนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว เริ่มเข้าหน้าหนาวก็ลมพัดเมื่อคืนนี่ก็นอนเล่นอยู่ข้างนอกครับ นอนอยู่อู่นี่แหละ ลมเย็นดี ยุงก็บ่ค่อยกัด <coughs> นอนเล่นข้างนอกเมื่อคืนว่ามันลม <coughs> อืมกินอะไรมันกัน ปิ้งเนี่ย โอ้ย มันแถมใหม่ครับ <coughs> ปิ้งเนี่ย อืมลมดีนะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี พี่เพิ่นนี่เพิ่นมาครับเพิ่นเอาเงินให้ไปซื้อ ซื้อก้อยลาบมากินซื้อข้าว เพิ่นเป็นศิลปินเพลงครับ ศิลปินเพลง จำชื่อเราบ่ได้ว่าพี่หยังว่า อืม เพิ่นมาเยี่ยมมายาม มึงได้ใดครับเพิ่นเอาเงินให้สองร้อย ครับ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งครับ เพิ่นเป็นศิลปินเพลง ขี่รถเก๋งมามา นำกันสามคนเหรอ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาโปรไฟล์เพิ่นให้เบิ่งครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นลงช่องคนเบิ่งหลายเด้อครับเป็นแสนเด้อ นี่ครับนี่ เพลงจุดจบคนหลายใจนี่ครับนี่ ของพี่กิตติพงษ์นี่ครับซื้อเหรียญซื้อไปครับ นี่ละค่ายเพิ่น เนี่ย นี่แหละครับ จุดจบคนหลายใจพิมพ์ไว้เบิ่งใน YouTube เลยครับซื้อเพลงนี่แหละของพี่กิตติพงษ์ซื้อเหรียญซื้อไปครับ เพิ่นมาเยี่ยมมายามผมเราเป็นศิลปินเพลง เป็นศิลปินเพลงเพิ่นมายามเพิ่นเรียนกับผมวังได้เดนี่เพิ่นเอาเงินให้สองร้อยซื้อก้อยซื้อลาบกินเลย ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ ซื้อเหรียญเพิ่นซื้อไปครับ ค่ายของ บอยรีคอร์ดชาแนล โอ้คนเบิ่งสี่แสนนะครับเนี่ย ผู้ใดบ่เห็นผู้ใดบ่เห็นนี่บอกเลยครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube โลดจุดจบคนหลายใจ เออซื้อเพลง นี่ล่ะนี่ เออ ว่าโฟกัสบ่ค่อยได้เลยครับ อืม นี่ละครับนี่ละ เฮ้อ มันก็ใจดีมาเล่นน้ำเมื่อกี้ มา <laughs> มาขอคำคมผม <laughs> มันเป็นศิลปินเพลงครับ ครับ ให้เงินผมไปซื้อกิน ให้ผมสองร้อย <coughs> ว่าไปซื้อกับข้าวกินได้อันเดียวสั่น <coughs> แล้วมันก็เป็นคนเว้าภาษากลางนะว่า อ้าวเปิดธุรกิจส่วนตัวครับ เหรอ ฮะ เอ่อเมื่อคืนคือหยัง บ่แล้วบ่ยกเลิกเลยดิ ยกเลิกแล้วเรายกเลิกเองเลย อืม อืม มื้อนี้น่ะ บ่มีหยังให้เฮ็ดเลยมีแต่เฝ้าเรือนอย่างเดียว แล้วแต่ตัว มาบ่มาก็แล้วแต่ตัว กำลังกินข้าวแล้วเนี่ย เออแล้วนั่งถ่ายคลิปอยู่นี่ อืม เออประมาณนี้ตัวสิมากับมามากับแล้วแต่ตัว เออ เออถ่ายคลิปกัน น้องอ้อยครับน้องอ้อยห้าเฝ้าเฮียนให้ผมล่ะมื้อนี้มิดมิดมิดอ้อยจ้อยบ่ทันมาอยู่ตั้งมื้อเช้านี่ เฝ้าเฮียนให้กับพวกนี่ล่ะน้องๆคนที่บ้านผมนี่ล่ะในหมู่บ้านผมนี่ล่ะ ก็ให้เงินใช้อยู่ เอ่อสิบบาทยี่สิบบาทขอซื้อยาสูบ ก็ให้เขาใช้อยู่ สิบบาทยี่สิบบาทอยู่ <laughs> อยากกินข้าวก็มากินข้าวอยู่นำผมนี่ล่ะ บางเที่ยก็เด้ ผมก็เลี้ยงเขา ให้เขาเฝ้าเฮียนให้ผมนะยามผมบ่อยู่ เอฟ ซี มาแต่แต่มื้อถ้ามันหลายครับบางมื้อก็บ่หลายปานใด ต้องมีคนมาเฝ้าเฮียนนำครับ แซ่บอยู่ ลาบก้อยก็เด้อครับ ตอนใหญ่หลายขึ้น <laughs> บางเที่ยก็จะบ่ ก็บ่กล้ากินคือกันอิ่มแล้วครับ มื้อนี้อิ่มแล้ว คิดอยากก็เลยซื้อมากิน ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อคลิปนี้ ยังขาดตัวกล่องขออภัยหลายครับ กับมีซ้ำนี่แหละครับขอบคุณครับ